โอ้ย รำคาญจังเลย เสียงอะไรปวดหัวชะมัดเลย นอนไม่หลับ ฉันนอนไม่หลับ เฮ้ยนอนไม่หลับโว้ยเฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆโอ้ยชีวิต ฉันต้องมาเป็นแฟนกับคนอย่างนี้เหรอวะเนี่ย ตื่นได้แล้วเฮ้ย
นะอะ
ตื่น
อะไรอะไรเสียงตั้งแต่เช้าเลยโอ้ยคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ใครต่างหากที่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนฮะรู้อะไรบ้างไหมว่าฉันน่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนโอ้ตอนเนี้ยสภาพร่างกายแย่ลงอีก
ยังไม่หายเหรอ
ใช่สิฉันกลับมาเป็นอีกแล้วเนี่ยไม่หายอีกแล้วเพราะเธอแหละทำให้ฉันไม่นอนทั้งคืนเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
เป็นแฟนกันแล้วเป็นสามีภรรยากันแต่มาทำแบบนี้ไม่ใช่นะมันนอนกลนเนี่ยมันน่ารำคาญเข้าใจไหม
เข้าใจ
โอ้ยใหญ่เดินวงกลมนี่เวียนหัวเฮ้ย
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะ
ฟังสิ่งที่เธอต้องทำ ดูสิ่งทำดิ เฮ้ยอะไรอีกวะเนี่ยฮะ
<laughs> อะไรเป็นไร
ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้ว เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่กลับเข้าไปกลับเข้าไปเดี๋ยวนี้เอ้
นี่แหละ ฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันน่ะนะจะนอนที่นี่เธอนะไปนอนที่บ้านฉันจะทนโดนยุงกัดดีกว่ามาฟังเสียงเธอกลทั้งวันจนทำให้ฉันนอนไม่หลับ
ย
ดูเธอสิ่งที่เธอทำสิ
นี่
ฉันนอนตรงนี้แหละ
ไม่ให้นอนต้องนอนด้วยกัน นี่
เฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะออกจากชีวิตเจ้าคนนี้สักทีนะฉันจะออกจากชีวิตเจ้าคนนี้ก็ต้องตายงั้นเหรอ มันถึงเวลาที่ฉันต้องจากโลกใบนี้แล้วสินะ
อะไรจะไปไหน
ฉันไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว
ไม่ไปยากลับไป
ไม่อยากอยู่แล้ว
เดินเดี๋ยว ดีนี่งั้นถ้าฉันตายไปนายคงจะ ไม่ได้รู้สึกอะ
เธอทำอะไรเนี่ย
ไม่ให้ย้ายไม่ให้เข้าไม่ให้ไปทางนั้นต้องนอนด้วยกัน
นอนด้วยกันก็นอนด้วยกัน
เย่
แต่อย่ากลได้ไหม
ได้
จริงเหรอ
เดี๋ยวจะหาอะไรมาปิดคอไว้
เอาล่ะวันนี้เราจะมาทำบ้านให้กับนกกระจอกเทศกันทุกคน
เอาแล้วทำไมอ่ะทำไมต้องสร้างอ่ะนกกระจอกเทศไม่มีบ้านอยู่เหรอ
ฟังนะเราสองคนน่ะเป็นตัวแทนหรือว่าเป็นผู้ที่ถูกเลือกหรือว่าผู้ที่เหลือรอดกันแค่สองคนเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องพาสัตว์เหลือรอดเหมือนกันเราต้องผลิตเผ่าพันธุ์สัตว์ทุกตัวที่นี่เพื่อจะให้มันอุดมสมบูรณ์ แต่เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องไปสร้างกันเฮ้ยเบื่อกับเธอจริงๆเลย
แล้วเริ่มจากอะไรดี
เริ่มจากทำลายเจ้านี้ก่อนเลย
เราจะทำอะไรพิธีเจ้าแม่ปูย่าเหรอ
ใช่ทำลายให้หมด
ทำไมอ่ะ
ก็จะใช้ที่นี่น่ะเป็นสถานที่นกกระจอกเทศไง
ประเพณีจะไม่เสื่อมเหรอ
มันแล้วมันจะเสื่อมได้อย่างไงอ่ะเอาล่ะแค่นี้เราก็มีพื้นที่ในการสร้างบ้านนกกระจอกเทศแล้วแต่ก่อนอื่นจะสร้างยังไงวะพอดีสร้างไม่ค่อยเป็นน่ะ
ก่อนอื่นเราต้องไปเอารั้วมาก่อน
คิดก่อน อ๋อรู้แล้วจะสร้างยังไงสร้างแบบง่ายๆแล้วกันลบแล้วฉันจัดการเอง
โอเคฉันจะไปนอนรออยู่ข้างในนะ
เอ้ยอย่ามาขี้เกียจแบบนี้ได้ไหม
เออ มันเข้าไม่ได้อยู่
ดีแล้วงั้นมาช่วยกัน ถ้าเธอขี้เกียจฉันจะไม่นอนในบ้านกับเธอแล้วนะฮะ
อ้า ไม่ขี้เกียจแล้วไม่ขี้เกียจแล้ว
นี่เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
กำลังดูว่าวันนี้พ่อค้าอะไรมาขายบ้าง
น่าจะไม่มีวันนี้พวกเราจะไปทำการสร้างบ้านนกกระจอกเทศบ้านนกกระจอกเทศจะได้อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์และเราก็จะได้มีการกินอยู่ที่สบายขึ้นนี่สร้างแบบนี้เลยแบบเรียบง่ายชึบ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 นี่แหละ ได้แล้วแล้วเราก็ทำการสร้างเสาขึ้นมานี่ได้มาแล้วเสาแล้วก็ทำการอย่างนี้อย่างนี้ แบบนี้แหละ มันจะสวยหรือเปล่า
ฉันค้าไม่ได้อ่ะ
ทำไมถึงคราฟไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมมันวุ่นวายจริงๆฮะ โอ้ย ลบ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 เดี๋ยวฉันคราฟเองอุ้ย เราขอคราฟก่อนนะ
นี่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  หรือเปล่านี่คืออะไร
แครอท
เรามีแครอทนะ
จะเลือกแครอทเหรอ
ขอเลือกแครอทหน่อยสิ
ขอเลือกแครอทหน่อย
เรามีผักกาดนะ
ขอเลือกผักกาดหน่อย
เรามีอะไรนะ
ขอเลือกมะม่วงหน่อย
ไม่น่าใช่
เลือกแล้ว
อย่าลืมว่ามาลาที่เดิมได้ไหม
ไม่ลอง โอ้เล่นมุกแป๊กก็ยังจะทำตัวอย่างนี้อีกที่หลังเล่นมุกอะนะเล่นให้มันสุดหน่อยนะเข้าใจไหมอะไรของเธอวะเนี่ยฮะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวฉันจะทำการคราฟรั้วนี้ออกมาปุ๊บนี่คราฟมาลืมไปต้องคราฟอันนี้ด้วย
พวกเรามาชุมนุมมารวมใจรักชามา
ครับได้ละ
ชามา
อะไรเนี่ย
ได้พิซซ่ามาคี
โอ้ วุ่นวายจริงๆเลยฉันนี่ปวดหัวกับคนอย่างเธอมากๆเลยโอ้
อะไร อยู่กันแล้วมันไม่สนุกตรงไหนมันไม่เฮฮาตรงไหน
ไม่ เฮฮาช่วยกันตัดรั้วหน่อยฉันวางผิดเอาจริงๆนะ คนอย่างฉันนะมาเป็นแฟนคนอย่างเธอได้เหรอเนี่ย
ได้
ฉันไม่ค่อยอยากเป็นแฟนกับเธอเลยถ้าเกิดว่าตอนนั้นฉันไม่เสียจูบแรกอ่ะฉันน่ะจะไม่เป็นแฟนกับเธอหรอกนะ
ไอ้ฉันผิดแล้วเนี่ย
ผิดสิมันอยู่ดีก็มาจูบบ้าปะเนี่ยล่ะเสร็จแล้วก็วางรั้วตรงนี้ต่อเป็นไง แบบนี้สวยกว่าเยอะนี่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 บอกเลยว่าไอเดียของ
ไม่เห็นสวยเลย
เธอบอกของฉันไม่สวยงั้นเหรอฮะ
ได้แล้ว
อยากตายไหมฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
กระโดดลงไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่
จะโดดไม่โดด
ไม่
งั้นฉันจะไม่นอนกับเธอแล้วนะ เฮ้ย โดดอย่างไวเลยเฮ้ยทำต่อดีกว่าเอาล่ะแล้วก็วางตรงนี้เชิบเชิบอย่างนี้
โดเรมอหนึ่ง
เอ้ยช่วยกันหน่อยดิมองดูอะไรอ่ะ
มันไม่รู้ไม่รู้อ่ะเนี่ยบ้าจริงๆเลย
เอาก็ฉันยังเป็นโควิดอยู่อ่ะฉันยังไม่ค่อยหายอ่ะ <coughs> พูดถึงมันก็
อ๋อ
<coughs> อาการมันก็มาเลย เหลืออย่างเดียวเหลือตกแต่งเหลือรั้ว
ก็ขอโทษนะคือว่า
อะไร
ค้ามา60 อัน
โอ้ บอกว่าครับมานิดเดียว
มันกดเพลินไปหน่อยอ่ะนึกว่าได้ทีละอันอ่ะ
เอามา
อ้า
โยนมาฮะ
อ้าวอ้าวเอาไม่ได้อ่ะ
อ้าวเอากล่องมาไหม
ไม่ได้เอามา
โอ้ยไปกลับไปที่เดิม
ทำไมไม่ให้ฉันสร้างเองอ่ะ
ไม่อยากให้เธอสร้างหรอกเธอสร้างไม่สวย
มันได้สร้างสวยตายอ่ะ
สวยสิคนอย่างฉันนะสร้างสวยอยู่แล้วต้นกระบองเพชร อะไร อย่าบอกว่าล่วงอีกแล้ว ซุ่มซ่ามจริงๆเลยเอาไฟมาให้ด้วยนะ
ไฟ
ใช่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 เอาไฟมา
พลังไฟ
ไม่ใช่แบบนั้นนี่คือบ้านนกกระจอกเทศของพวกเรา
ไหนตั้งไว้ตรงไหน
และพวกเรา ก็จะมีสัตว์แบบนกกระจอกเทศเอาไว้กินกันจะได้กินเนื้อกระจอกเทศนึกถึงเนื้อหวานๆของนกกระจอกก็รู้สึกชอบมากๆเลยแล้วก็เอาขนมาทำ
ไหนมันชั่วร้ายจริงๆ
แล้วก็เอาขนนกมาทำอย่างอื่นได้อีกฮ่าฮ่าฮ่า
นี่เอามาให้แล้วนี่
โอ้ยมาปักอะไรแบบนั้นเนี่ย
เอาเหรอ
โอเคหลบหลบหลบเดี๋ยวฉันขอตกแต่งหน่อย ไว้ตรงนี้หนึ่งอันชึบนี่แค่นี้แหละเสร็จแล้ว
ไว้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 
เฮ้ย แค่นี้แหละก็เสร็จแล้ว บ้านนกกระจอกเทศโอ้โห อะ
ยาฮู
เห
เย้
ลือสิ่งสำคัญอย่างเดียวก็คือไฟทำไมเธอถึงวางไฟแบบนี้ฮะ
เอ้าก็ไม่รู้โอ้โหมืดตึบ
นี่ลบลบลบต้องวางไฟแบบนี้ แล้วก็แบบนี้จบแค่นี้ก็สว่างแล้วบ้านนกกระจอกเทศของพวกเรา เอาล่ะเราไปเอานกกระจอกเทศมาดีกว่า มีเริ่มมีกินกันแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ยังไม่มีสักอย่างเลย
มีสิ
ไม่มี
มี
มีก็ได้
นี่ไงเอามา2ตัว มันจะได้ผสมพันธุ์กันได้เราไปไหมได้ในนี้ได้อยู่ อะไรโอ้ยเสียงปริศนาอีกแล้วนี่แหละประมาณนี้สวยแล้วเรามาฟักไข่ให้นกกระจอกเทศกันทุกคนมันจะสวยไหมนี่ไงนกกระจอกเทศโอ้เฮ้ย้
โอ เฮ้ย เอ้ย อ่ะ ยังไม่ออกอีก ยังไม่ออกอีก
ฉันอุตส่าห์มาตกแต่งให้แล้วจะไปเหยียบเล่นทำไมอ่ะโอ้เกือบตายไปแล้วเป็นไงล่ะนี่คู่ของเธอมาเป็นบ้านที่สวยงามจริงๆแต่ก่อนอื่นคือเอาพุ่มนี้วางไปก่อนแล้วกันโอ้วางไม่ได้ เฮ้ยเปลี่ยนพุ่มใหม่ก็ได้วะเชิบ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 
จบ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 
พูดตามฉันทำไม
มาพูดตามฉันทำไม
เฮ้ยกวนตีนเหรอ
เอ้ยกวนเท้าเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นอะไรเดี๋ยวไม่รู้เรื่องเลย
วันนี้จะ เอาเธอนั่นแหละเล่นอะไรอะไรของเธอก็ไม่รู้อ่ะวันนี้มากวนทั้งวี่ทั้งวันเลยเธอเป็นอะไรกับฉันมากไหมอะตั้งแต่เป็นแฟนฉันนะก็บ่นสิตั้งแต่เป็นแฟนฉันนะวุ่นวายกับชีวิตฉันมากๆเลยนอนก็นอนกลนเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ บนเยอะเลย ไม่อยากฟังเสียงบนนี้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะ
เบื่อโอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไปเลย
ไปนอนกับนกกระจอกเทศไป
ไม่
ปลูกต้นไม้ก็ปลูกไม่ได้ รู้ละฉันจะปลูกอะไรนี่แหละต้นกล้วย อะไร
นกกระจอกเทศเราอยู่ด้วย คนนั้นมันไม่รักเราแล้ว
นั่นแหละ ไปนอนกับนกกระจอกเทศเลย นี่แหละ ไหนๆก็ปลูกต้นกระบองเพชรไม่ได้ก็ปลูกต้นนี้ละกันนี่ หน้าตาเหมือนกันอยู่ มันก็ยังดูดีมีสไตล์ ดีแล้วกวนฉันทำไมวางไว้ อะไรเนี้ย รู้ว่าจะตอบเป็น2บล็อกอย่างนี้เหรอ
ใช่
วีมันก็สวยนะเฮ้ยไม่วางไม่วางไม่วางอันตรายเดี๋ยวมันตายไปเอาต้นกล้วยมาให้ฉันแล้วมาวางให้หน่อยขออีก
แล้วต้นกล้วยมันจะโตแล้วไงปลูกที่ทรายแบบนั้น
เอามาสามต้นเอามาตกแต่งไงโหมันเป็นช่างที่สวยงามมากนกกระจอกเทศ หวังว่ามันจะไปตรงนี้ไม่ได้นะโอเค เอามาฉันอยากผสมพันธุ์กับนกกระจอกเทศอะแต่การผสมพันธุ์กับนกกระจอก
ผสมพันธุ์กับนกกระจอกเทศ
ไม่ใช่มันถึงว่าอยากให้นกกระจอกเทศอะผสมพันธุ์กันจะได้มีออกลูกออกเดินให้มันระวังหน่อยสิ
แล้วมันนี่มากีดกั้นทางเดินทำไมอ่ะมาเอานี่มาไม่ไปตกแต่งไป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 กันกันแล้วกำลังว่าไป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 
ตั้งแต่รู้ ตกแต่งได้ยังไงอ่ะ ไปวางเองสิมา
ไหนก็วางสิ
แล้วว่ายังไงโยนมา เฮ้ยฉลาดนี่เอามาเฮ้ยมีตั้งเยอะ เอาล่ะมาฉันจะมาตกแต่งลบลบลบ นี่ นี่ สูงกว่านิดนึง สูงอีกนี่แบบนี้แหละสวยงาม
เดี๋ยวจะมีผีตานีมาหลอก
ไม่หลอกหลอกเธออะเอาล่ะ
โอ้
ฉันรู้ละไหนๆก็ไหนๆรีโนเวทบ้านสักเล็กสักน้อยละกันนะ แล้วใครมาวางหินไว้ตรงนี้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่รู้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 ไม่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 
อ๋อวางเตียงติดกันอีกไม่ต้องสงสัยแล้วว่าเสียงอะไรเสียงคนตกอีกแยะเป็นอะไรชอบตกทำไมซุ่มซ่ามจังอยู่ตรงนี้แหละ แบบนี้ก็สวยงามแล้ววางตรงนี้นี่ <laughs> ที่นอนที่ดีที่สุดแล้วก็ตกแต่ง <laughs> ที่นอนสำหรับคนเดียว <laughs> แค่นี้แหละฮะ อะใครมาตั้งกัดอะไรตรงนี้เนี่ยฮะเธอโอ้ผู้หญิงคนอย่างเธอนี่มันช่างวุ่นวายกับชีวิตฉันจริงๆไป ไม่ไหวแล้วนะจริงๆอันนี้โกรธขั้นสุดแล้วนะโกรธอีกแล้วโกรธโกรธโกรธ
โอ้โอ้โอ้
มานี่ตามมา ไป ไปนี่ไปเลย
ไม่ไม่
ไปไปข้างในเดินไปเดินไปอย่าตกนะ เดินไป วันนี้ฉันจะนอนที่บ้านคนเดียวส่วนเธอนอนตรงนี้
ไม่นอน
ถ้าเธอไม่นอนไม่ต้องกินข้าว ฉันไม่ไหวกับเธอแล้วนอนไปเลยนะเบื่อ
กิน
วุ่นวายกับชีวิตฉันมากก็นอนกลับไปเลยต้องกลับนอนกับนกกระจอกเทศ
ไม่เอา
ไม่รู้แล้ววันนี้เบื่อเต็มทนไม่สนจริงๆไม่ไหวเบื่อวุ่นวายกับชีวิตฉันมากๆฉันสร้างบ้านให้กับนกกระจอกเทศก็มาวุ่นวายกับฉันไม่ต้องไปมีบล็อกเหรอมีหรือเปล่าไม่มีห้ามล่วงลงด้วยถ้าเกิดล่วงลงไม่ต้องกินข้าว เข้าไปข้างในเข้าไป ฉันบอกให้เข้าไปข้างในปิดประตูด้วยตามนี้แหละจะร้องแอบร้องไห้เหรอฉันไม่สงสารคนอย่างเธอหรอกไปละเจอกันเบื่อ เซ็งกับชีวิตจริงๆเฮ้ยคนอย่าง ไม่สนใจหรอกนอนไปเลยคนเดียววุ่นวายกับชีวิตขอนอนก่อนละกันนะโอ้ยตอนเนี้ยฉันมีความสุขมากๆถึงเวลาได้นอนอย่างเต็มอิ่มสักที
โอ้ยยุงกัด
นอนไปไม่สนใจ
ยุงกัด
ไม่รู้ฉันจะนอนละ นอนสบายใจจังไม่มีเสียง
หนาวจัง
กล เบาๆจะนอน เสียงกล นอนสบายใจเฉย ฉันรู้สึกสงสารจังพระอาทิตย์ก็ใกล้ตกเย็นละ เป็นยังไงบ้างวะเนี่ย ชีวิต เป็นไงบ้าง หายไปไหนอ่ะเฮ้ย ต้องต่อไปดูละทุกคน ฉันว่าน่าไม่น่ารอด ก็แค่คำการขู่สั่งสอนฉันไม่ทำจริงหรอกน่ะแต่ถ้าดื้ออีกฉันทำจริงแน่โอ้โหสภาพ มีเตียงนอนดีๆไม่นอน นอนอย่างนี้มา วันนี้เรา มานอนกับนกกระจอกเทศกันละกันนะเอาล่ะมีเตียงเหรอไม่นอนหรอก นอนตรงนี้แหละอันไหน
เฮ้
ไม่มาแห่จะนอนแล้ว นอนละฝันดีเจอกันนอนด้วย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ เจอกัน โอ้ยยังไม่อยู่แต่ฉันจะนอนแล้วเฮ้ย นอนได้แล้วไม่ไหวแล้วนะนอนได้แล้วไปนอน ฝันดีทุกคน เอาล่ะ ถ้าสำหรับทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่เฟียวและพี่วิวกันด้วยนะและอีกอย่างอ่ะพี่เฟียวอ่ะยังมีอาการเป็นโควิดอยู่เล็กน้อยก็อาจจะมีไอบ้างก็ยังไม่หายก็ไม่เป็นไรพี่ก็จะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้น้องๆดูอีกนะครับผมงั้นสำหรับนี้พี่เฟียวก็ขอไปแล้วเจอกัน เจอกันครับบ๊ายบายครับเจอกันครั
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ กดไลค์เยอะๆด้วย